เกรซอยากให้พูดถึงความประสบความสำเร็จวันนี้เป็นยังไงบ้างของกลางลูก
ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าหนูก็เต็มที่มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้
พูดเสียงดัง เกมมองกลางลูก
แล้วก็การแข่งขันที่ผ่านมาตั้งแต่เก็บตัว แล้วก็ตั้งแต่ก่อนเก็บตัวตั้งแต่เริ่มการเตรียมตัวเลยจนถึงตอนนี้ก็คือเต็มที่มากๆเลยค่ะ
ความรู้สึกมันโล่งไหมครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เรามาแบบว่าแรงแล้วก็แบบสีแดงแรงฤทธิ์เลยสำหรับวันนี้เมื่อวันสิบโมงครับ
โล่งค่ะ แต่ก็ยังไม่สุดเพราะว่าเรายังต้องไปแกนใหญ่อยู่
เกรซคิดว่าในการแข่งขันครั้งนี้เราคือตัวเต็งตั้งแต่แรกไหม
อืม เพราะหลายคนบอกว่าเรานอนมาตั้งแต่เรากรอกใบสมัคร
หนูไม่ใช้คำว่านอนนะคะ เพราะว่าหนูก็เหนื่อยอยู่
เออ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 
<laughs> เหนื่อยอยู่ใช่ไหมสำหรับมิสแกรนด์
อ่า
เหนื่อยค่ะ เพราะว่าหนูมองว่าที่ตั้งแต่หนูลงสระบุรีมา
สระบุรี
อืม
ค่ะ ทุกคนพยายามเท่ากันหมดเลยค่ะหนูเลยไม่ใช้คำว่านอนมงมาเลยค่ะ
อืมอืม อ่า
ยากแค่ไหนสำหรับมงกุฎนี้กว่าจะได้มา
โอ้ ยากยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแม่หมอก็คือมีภารกิจให้ทำตลอดเลยค่ะ
อืมอย่างแม่มอบอกว่าตอนแรกเราดูเหมือนไม่กระหายมงแต่พอเข้า mission ปุ๊บก็คืออยากได้มง
จริงๆ คือหนูอยากได้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อืม
อืมมันยากไหมกับภารกิจแต่ละภารกิจแต่ละ mission เนี่ย
ยากค่ะ แต่ละโจทย์ค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะ ก็พยายามตีโจทย์แล้วก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ในทุกๆแคมเปญเลย
อะไรคือความยากที่สุดสำหรับการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี
อืม
ตัวหนูเองเนี่ยแหละค่ะ
เพราะ
คือหนูรู้สึกว่าการแข่งกับตัวเองให้มันเก่งขึ้นเนี่ยแหละค่ะคือความยาก
อืม
หนูอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่อยากให้มันเป็นน้ำที่แบบเต็มแก้ว
อืม
อยากเก่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่อยากหยุดพัฒนาตัวเอง
จริงๆทั้ง
อืม
ยี่สิบห้า คนที่เข้าเข้ารอบมาด้วยกันทั้งหมด ใครน่ากลัวที่สุดสำหรับเรา
สำหรับหนูถ้าเรื่อง performance หนูคิดว่าเป็นพี่ไอริน
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของตอบคำถามเนี่ยค่ะ ก็จะมีพี่น้ำฝนกับพี่ฟ้า เพราะว่าพี่ฟ้ากับพี่น้ำฝนก็คือพูดเก่งมากๆใช่ค่ะ
อืม อืม
เกรซว่าอะไรที่เกรซต้องเพิ่มหลังจากนี้เพื่อประกวด เอ็ม จี Miss Grand Thailand เวทีใหญ่
เวทีใหญ่
ก็เพิ่มความแข็งแรงในเรื่องของการตอบคำถาม แล้วก็เรื่องของการเดินค่ะ
อืม
ตอนนี้การตอบคำถามหนูก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ดีเพราะว่ารอบห้องดังหนูบอกว่าหนูจะตอบคำถามให้มันดีกว่าเดิมแล้ววันนี้หนูก็ทำได้แล้วก็มงก็ลงที่หัวหนูรู้สึกไงบ้างครับ
อืม
ดีใจค่ะที่อย่างน้อยวันนี้หนูก็ทำออกมาได้ตามที่หนูต้องการเลย ก็คาดหวังกับตัวเองไว้สูงเหมือนกัน ก็ออกมาได้ตามที่ตัวเองคาดหวังเลยค่ะดีใจมากๆ
อืมถ้าพี่ถ้าพี่ถามว่าทำไมวันนี้ทำอะไรที่ทำให้เราสมมงเราอยากจะตอบว่าอะไร
อะไรนะคะ
อะไรที่ทำให้เราสมมงวันนี้
อะไรที่ทำให้เราสมมง
โอ้ความพยายามเลยค่ะ แล้วก็ความสามารถ ล้วนๆเลยค่ะ
วันนี้ได้จับมือกับพี่ไอริสคนที่
อืม
ค่ะ
เป็นวงแมนที่เรากลัวด้วยเป็นยังไงบ้างครับแล้ววินาทีนั้นได้พูดคุยอะไรกันไหม
ก็มีคุยกันค่ะ ตอนนั้นก็คุยกับพี่ไอรินว่าแบบว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้หนูไม่ได้เราเป็นพี่ไอรินได้หนูก็ดีใจนะ ต่อให้แบบว่าวันนี้จะเป็นพี่ไอรินได้ หนูก็พร้อม support พี่ไอรินเสมอเลย
สมมติถ้าไอรีนไปลงจังหวัด อื่นๆแล้วเขาเป็นคู่แข่งเราในกองประกวดใหญ่
ค่ะ
เราจะทำยังไง
ยินดีค่ะ ยินดีแบบว่าเจอกันได้เลยค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่เป็นพี่น้องกันได้อยู่ค่ะ เพราะว่าหนูก็ยังคุยกับพี่เอลินอยู่เลยว่ารีบตามไปแกรนด์ใหญ่ด้วยกันนะใช่ค่ะ
เออ แสดงว่าบนตอนจับวินาทีจับมือก็คือคุยอะไรกันหรือเปล่า
ก็คุยค่ะก็บอกว่าสู้ๆนะ ใครจะได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทั้งคู่เต็มที่มากๆ เอาไว้เจอกันในแกรนด์ใหญ่
เออ
อืม
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าหนูรัดไปต่อหนูโอเคไหม
โอเคค่ะ พี่หนูรัตน์น่ารักมาก
เออ เออ
หนูคุยกับพี่หนูรัตน์ตลอดทั้งกองเลยค่ะ
อืม อืมแต่แต่แกรู้สึกยังไงบ้างกับ
ได้มงแล้วอยากทำอะไร
ที่บอสพูดถึงเราตลอดเวลายกตัวอย่างว่าเออ
โอ้เออเวลาไลฟ์อ่ะพูดถึงทุกวัน
เออใช่
ดีใจค่ะดีใจมากๆ
เลย
เพราะว่าหนูก็พยายามโชว์ศักยภาพให้บอสเห็นตลอดเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่บอสเห็นในศักยภาพของหนูค่ะ
อืม อ่ะแล้วถ้าไปเวทีใหญ่แล้วจะต้องเป็น boss choice ของเขาเราสามารถพิชิตใจเขาได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ หนูก็จะพยายามพัฒนาตัวเองจนบอสเลือกหนูแน่นอน
อืม
ได้มงของสระบุรีแล้วอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม
อะไรนะคะ
ได้มงแล้วอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้เหรอคะ หมายถึงว่าอยากทำอะไรให้สระบุรีใช่ไหมคะ
ได้ครับ
หนูอยากโปรโมทจังหวัดสระบุรีก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรก
อืม
เพราะว่าจริงๆ หนูชอบเที่ยวสระบุรีมากๆเลยค่ะ อยากให้คนมาเที่ยวที่สระบุรีเยอะๆ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างสวยมากๆเลย
อ่ะ
อืม
และคืนนี้เป็นคืนของเกรซแล้วโอกาสเกรซมาแล้ว แนะนำตัวเองให้กับ
ฝากเนื้อฝากตัว
แฟนๆนางงาม ฝากเนื้อฝากตัวว่าเกรซเป็นใครทำอะไร และกำลังจะทำอะไรหลังจากนี้
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ เกรซนะคะ ทิตารีพงษ์ธรสาธรค่ะ มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
ได้ข่าวว่าเกรซเคยทำอาสาสมัครอาสากู้ภัย
อาสากู้ภัย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ เคยเป็น
ณตอนนี้ เป็นเป็นอันนี้คือไปทำมาได้ยังไงหรือว่า
อ่าทางคุณพ่อกับคุณแม่เป็นมาก่อนค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คือจับ
ค่ะ
พาไปทำพาไปฝึกพาไป
แล้วหนูหนู
เออ
อบรม
ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่เด็กก็ชินค่ะ
งานงานที่เราได้ได้เจอได้ทำทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยผู้ประสบเหตุค่ะ บาดเจ็บหรือว่ามีส่งผู้เสียชีวิต
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แสดงก่อนเข้าประกองประกวดก็ยังทำอยู่
ตอนนี้อ่าไม่ได้ทำแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความรู้อยู่
เออแสดงว่าหลังจากนี้เผื่อจะแบบว่า น้องเกรซจิตอาสาก็ได้
ได้ค่ะ
เอออยากจะบอกอะไรแฟนนางงามบ้างหลังจากวันนี้บ้าง
ก็หลังจากนี้นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของหนูไปเรื่อยๆ แล้วก็ติดตามการเติบโตของหนูไปเรื่อยๆนะคะ หนูจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตามที่แม่ๆแนะนำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคนะเกรซ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
อ่ะเกต insert
อ่ะ
คะ
ลูก
insert ลูก
ได้เลย
อ่ะโดยไม่มีมงก่อน
ทำไม
อ่ะโพสค่ะ
ขอไมค์
อ่ะเกตเกตโพสให้ให้เก็บภาพก่อน insert
ครับ insert แป๊บหนึ่ง